ธุรกิจประกันชีวิตเหรอครับใช่ผมก็เคยเข้าไปทำนะครับเป็นธุรกิจที่ดีธุรกิจหนึ่งเลยครับเพียงแต่ว่าสมัยอดีตเนี่ยผม ก็ยังเป็นเด็กใหม่นะเข้าที่หลงเข้าไปสู่ธุรกิจนั้นประสบการณ์ไม่มีนะครับ connection ไม่มีแล้วก็เราก็คิดว่าเราพัฒนาช้าไปนิดนึงในยุคนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ประสบความสำเร็จเป็นอันดับที่สูงมากนักนะครับแต่เป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาส ว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะมีโอกาสไหนๆได้บ้างนะจนกระทั่งเราได้มาเข้ามาเจอกับธุรกิจเครือข่ายโดยบังเอิญเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้ามาทำหรอกแต่พอเราได้ไปฟังแนวคิดของธุรกิจ โหนี่มันคือธุรกิจขนาดใหญ่นี่คือกิจการขนาดใหญ่ที่เราเอง ไม่มีทุนน่ะไม่ต้องเก่งมากไม่ได้มี connection เยอะมากเราก็สามารถสำเร็จได้ ด้วยรูปแบบของธุรกิจเขานะครับ สมัยนั้นผมก็ ตั้งใจมากๆนะตั้งใจมากๆเลิกงานประจำผมก็ เปลี่ยนเสื้อผ้านะ ตอนนั้นสมัยนั้นก็กลิ่นตัวเหม็นๆนะเพราะมันอยู่โรงงานใช่ไหมครับกลิ่นเครื่องจักรกลิ่น น้ำยาหล่อเย็นโอ้โหเหม็นตัวมาก บางทีเพื่อนๆกับน้องๆที่อยู่ในบริษัทเดียวกันก็อาจจะงงว่าเฮ้ย อะไรของเขาวะนะอะไรของเขาวะนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับรองเท้าก็เช็ดๆหน่อยนี่ครับแล้วก็นัดเจอผู้มุ่งหวังเจอรุ่นพี่เจอน้องเจอเพื่อนอะไรที่เรานัดได้ที่พอจะคุยได้นะครับ สมัยก่อนก็ยังทำไม่เป็นหรอกครับเพราะว่า เปิดใจด้วยธุรกิจขายก็จริงแต่ว่าการทำเนี่ยในกระบวนการทำเนี่ยมันยังผิดวิธีอยู่ก็ยังไปเดินขายสินค้าไปบอกยาสีฟันมันดีแบบนั้นแบบนี้ยุคนั้นนะครับ ก็ทำนะต่ออายุอยู่หลายปีเหมือนกันครับตั้งใจสุดๆเลยนะครับ แต่ก็มันมีองค์ประกอบของมันทุกคนครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันสินค้าดีอย่างเดียวไม่พอ แผนธุรกิจมันก็ต้อง เหมาะสม